ก็ไม่แน่เสมอไป ดูอย่างหลาย ๆ ธุรกิจระดับประเทศเรารุ่น 4 รุ่น 5 มันก็ผ่านมาแล้ว รุ่น 2 ล้มไปก็เยอะเป็นไปได้ทั้งนั้นอ่ะ
ความท้าทายก็น่าจะมีเรื่องการส่งต่อแต่ละ generation ที่ค่อนข้างยากแล้วก็เรื่องของการทำงานให้มันเป็นระบบการใช้ข้อมูลในการขับเคลื่อนองค์กรก็ถือว่าเป็นหนึ่งในเครื่องมือที่สำคัญทำให้ธุรกิจครอบครัวมีคู่มือที่ชัดเจนแล้วก็มีลายลักษณ์อักษรการสื่อสารระหว่างสมาชิกในครอบครัวแต่ว่าก็ไม่ใช่เป็นเครื่องมือเดียวประกอบด้วยหลายๆเรื่องผสมผสานเข้ามา Find Fact แล้วก็ Fair ก็คือ Find ก็คือ Find yourself นะครับก็คือหาสิ่งที่เราต้องการวัตถุประสงค์ในการที่เราจะทำเพื่ออะไรเพื่อชัดเจนว่าเราทำอย่างไรแล้วก็ตอบคำถามนี้แบบซื่อสัตย์ต่อตัวเองที่สุด Fact ก็คือข้อเท็จจริงความจริงมีหนึ่งเดียวก็คือเรื่อง Data เรื่องข้อมูลลดการใช้อารมณ์ในการคุยกันใช้ Data มาเป็นเครื่องมือตัวกลางในการพูดคุย แฟร์นะทำด้วยความยุติธรรมมีการแบ่งปันผลตอบแทนที่ชัดเจนตามผลการทำงานของแต่ละคน เรื่องการไว้วางใจเนี่ยก็เป็นหัวใจสำคัญของการส่งมอบธุรกิจแต่ละเจนทำให้ทุกอย่างเดินหน้าไปได้ราบรื่นแล้วก็เกิด trust กันระหว่าง generation ข้อมูลเป็นหนึ่งในเครื่องมือที่สำคัญทั้งเรื่องงานเรื่องครอบครัวจะช่วยให้ทุกอย่างดำเนินการได้ชัดเจนมากขึ้น ศึกษารู้จริงเข้าใจจริงแล้วก็ต่อยอดเสริมในสิ่งที่เราสามารถสร้างประโยชน์ให้กับองค์กรได้ก็จะสามารถทำให้องค์กรเรา transform ให้ดียิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ IPO เข้าตลาดได้